วงการแฟชั่นไทยสะเทือนอีกครั้งเมื่อ Thailand International Fashion Week สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ณ โรงแรม Baiyoke Sky เมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำดีไซเนอร์กว่า สิบห้า ประเทศร่วมอวดผลงานบนรันเวย์ พร้อมนางแบบและนายแบบระดับโลกที่บินตรงมาร่วมงาน ตอกย้ำภาพลักษณ์ประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางแฟชั่นระดับโลก พร้อมพาแฟชั่นไทยก้าวสู่เวทีนานาชาติอย่างสง่างามครับ
ใช่ก็เตรียมมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาเนาะตั้งแต่วันแถลงข่าวนะคะ แล้วก็มา casting เนาะแล้ววันนี้ก็เป็นวัน Official ของรันเวย์อะค่ะ
ความยิ่งใหญ่ของวันนี้รวมเหล่าบรรดาซุปตาร์นางแบบจากหลากหลายประเทศ กี่ประเทศครับวันนี้คุณขา
เอ่อจริงๆทั้งหมดประมาณ สี่สิบ กว่าประเทศ ก็ตอนนี้นะววินาทีนี้ก็ประมาณ สิบ กว่าประเทศอะค่ะ
ค่ะ เป็น
วันนี้จะมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้คิดว่าดีไซเนอร์เขาก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีเนาะแต่ละประเทศก็ต้องรอติดตามชมบนเวทีแล้วกันนะคะ
ห้องเสื้อมีกี่ห้องเสื้อยังไงบ้างคะ
อ๋อ ประมาณ สิบห้า ห้องเสื้อค่ะ แล้วก็มีหลากหลายประเทศนะคะ อย่างนี้ก็มาจากอังกฤษเวียดนาม แล้วก็มีประเทศไทยของเราเนาะ แล้วก็อินเดีย แล้วก็หลายประเทศเยอะค่ะ เนเธอร์แลนด์ด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดีไซเนอร์ไทยวันนี้จะนำเสนอในรูปแบบไหนในงาน Thailand International Fashion Week
คอนเซปต์ของหนูนะคะ ส่วนมากของหนูก็จะเป็น เท บี เทพีของอียิปต์นะคะ คือ Bastet ก็คือเป็นเทพีแมว เพราะว่าหนูอะศึกษาแล้วสนใจในตัวของแมวค่ะ ก็เลยแบบว่าหยิบเอาพวกเครื่องประดับหรือว่า silhouette ของเทพีค่ะ มาปรับให้มันแบบว่าทันสมัยขึ้นแล้วก็ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็มีของเพื่อนๆที่น่าสนใจก็จะเป็น Beware แล้วก็แบรนด์แบงค์แบงค์แล้วก็แบรนด์ Reverse ค่ะ ที่มาร่วมด้วยค่ะ
ค่ะแต่แน่นอนว่าวันนี้ก็คือทีมคุณน้ำก็คือมาในเรื่องของ
โอเค สปอนเซอร์ใช่สไตลิสต์ใช่ แล้วก็จะมีทางอังกฤษก็จะเป็น makeup sponsor มา แล้วก็มีจากประเทศเวียดนามที่เขาเข้าร่วมสมทบและสนับสนุน แล้วก็อย่างวันนี้ครูกบก็มี launch launching แบรนด์ใหม่ Kids Universe ด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือวันนี้ก็จะได้มาร่วมโชว์ในงาน Fashion Week ในครั้งนี้
ใช่ค่ะ
Hello, I'm Lucilia Couture from London, and I've been in the fashion industry for the last five years, and I have my own colle- uh, boutique in London, and I mainly do a lot of fashion shows all over the world. Um, just um, my collection is always glamorous for red carpet, like Cannes Film Festival and you know all the festivals. That's what I do, yeah.
โอเค
So my last uh, Cannes Festival was in um, with the for the premiere of uh, Mission Impossible with Tom Cruise. Yeah.
โอเค
Ờ, xin chào tất cả mọi người, à, tôi là Đăng Ngọc đến từ Việt Nam và ngày hôm nay thì tôi mang bộ sưu tập ờ, về tranh Đông Hồ là một trong những biểu tượng của Việt Nam và ờ, cũng là nguồn cảm hứng của dân gian Việt Nam. Và ngày hôm nay thì rất vui khi được giới thiệu bộ sưu tập này cũng như quảng bá về hình ảnh, ờ, về con người Việt Nam và văn hóa của Việt Nam đến với bạn bè quốc tế. Và tôi cũng muốn dành một lời cảm ơn chân thành nhất đến ờ, chủ tịch của Thailand International Fashion Week, một người bạn, một người rất là tuyệt vời đã cho chúng tôi cơ hội ờ, để được có mặt trong ờ, tuần lễ ngày hôm nay ạ. Xin cảm ơn ạ.
My name is uh, Darshni from uh, the Netherlands. We are uh, launching our own label today, um, House of Shandy, uh, yeah, under D K Designs. And this is the first launch. I, uh, Sharon gave me the opportunity to launch my uh, collection here. I am an international award-winning model, and uh, now for the first time we're showcasing today too.
So I'm come we are coming from India and we have Indian designs and which will showcase on the show right now.
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ทางดีไซเนอร์แต่ละประเทศให้เกียรติมาร่วมงานวันนี้ เพราะว่าก็ต้องมีหลายๆฝ่ายที่ในในการร่วมมือสนับสนุนกันเนาะที่ที่เพราะว่างานก็ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางคุณโบกัสแล้วก็สื่อต่างประเทศแล้วก็เมืองไทยด้วยที่ สื่อมวลชนทุกท่านด้วยอะค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ สุดท้ายก็ขอฝาก Thailand International Fashion Week ในครั้งนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า อีกไม่กี่เดือนก็จะจัดที่ดูไบอะค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าวันนี้จะเป็นวันที่ราบรื่นเนาะ
Happy
happy อ่ะคุณกบมีอะไรพูดไหมวันนี้
ก็จริงๆเราก็ดีใจมากๆนะครับที่วันนี้ได้มาร่วมงาน International เพราะว่าเราเป็นแบรนด์แรกที่เราจะเริ่มมาเปิดที่นี่นะครับผมก็ดีใจมากๆเหมือนกันครับ